เราก็รอก็สาย 77K นะครับ ขึ้นไป ลงมาที่เดิมนะครับฉิวเถา นะครับ นั่งสาย 77แล้วลงเนี่ย ก็ ไปรถก็เยอะอยู่เหมือนกันวันนี้ ให้เดินไป วันนี้เรามาสายไปหน่อยหนึ่ง ปกติจะมาเช้ากว่านี้ มาเช้าแล้ว ไม่เป็นไร ฮะ วิ่งไปก็จะเฉียด ตัวอยู่แล้ว นี่ Welcome to หยุนหลองเดี๋ยวไปนี่ก็ เดินตรงไปเรื่อยๆ ที่แล้ว เราก็จะมาเจอทางลง ซึ่งห่างจะไม่ไกลจากป้าย นี่ที่เดิมนะครับ ข้างล่างก็จะมีสะพานสังเกตดูมีสะพานข้าม นี่เป็นใช้ได้แล้ว รู้สึกวันนี้ จะมี security secure ด้วย คราวที่แล้ว secure หายไปไหนวะ ฮะ เอา secure ฟันเก่าอ๋อ ครับนอนอยู่นะครับ นี่จะมี secure มันก็เดินสบายหน่อย ขึ้นไปตาม ชามข้าวซิคิวอยู่นะ สามชาม ไป ขึ้นไปต่อ นี่กันเลย นะครับ จะมาถึงตรงนี้ ทางลงก็จะมีทางแยก นะครับ สังเกตจะมีโบ ให้ผูกอยู่ ขึ้นไป เลี้ยวขวาแล้วขึ้นไป มาครั้งที่สองนะครับ ในรอบ 1 ปี กับภูเขาลูกนี้ที่ชื่อว่า Kai Kung Ling นะครับ Kai Kung Ling เดี๋ยวมาครั้งที่สองในรอบ 1 ปี ดูซิว่าภูเขาลูกนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง นะครับ ช่วงอากาศ หน้าหนาวอย่างนี้ เดินง่ายๆ สบายๆ เดินมาถึงป้ายบอกว่าห้ามรถ มอเตอร์ไซค์ รถส่วนตัว รถจักรยาน ขึ้นไปทางนี้นะครับ Hiking City Kai Kung Ling ครับ อันนี้ผ่านไป นี่ก็ห้ามรถขึ้นมานะครับ ก็แบกขึ้นมาให้ได้แล้วกัน นะครับ นี่ยังมีคนขึ้นไปอยู่ คนขึ้นก็ขึ้น คนลงก็ลง 唔會，冬天咩落雨啊？
飲水。
OK，ไป 其實都幾靚，上次但係上次靚啲，落水。ดอกหญ้าขึ้นเต็มเลยครับเนี่ย ฮะ
今晚打邊爐。
โอ้想點咪點啊！กิน หาไม่เชื่อหิวข้าวแล้วเหรอกินข้าวให้กินข้าวไหม ไม่กินข้าวแล้ว
กิน打邊爐。
กินตาปิโหลเลย กินข้าวไม่อร่อย อร่อยไหม哎呀มันก็เละเลยมันตาปอ
嗰嚿石幾靚啊！喂，走走走走。
ทางเดินอีกยาวไกล อากาศรอบๆก็สวยงามดี เอาสั้นเหรอ นะครับ เห็นข้างนอกกันนั่นครับ วันนี้หมอกเยอะไปหน่อยซ้ำจันนะครับ เมืองจีนซ้ำจัน เมืองจีนนะครับตอนนี้ ไปเดินถึงจุด ยอด ของภูเขา Kai Kung Ling นะครับ นี่ฝั่ง Hong Kong ข้ามมาฝั่งเมืองจีน ซ้ำจันเมืองจีน 啊，呢個都可以。哦，仲有咁遠。啊。
แล้วก็ ไปกันต่อ นู่นเดินนำไปแล้วนะ ไป ทางลงก็จะ ชันหน่อยนึง นะ อากาศเย็นๆ อากาศครึมๆ นี่ทั้งวันนะฮะ นี่ เมืองจีนซ้ำจัน นะครับ แล้วก็ Hong Kong ภูเขาลูกนี้กั้นกลางแค่นั้นเอง ครับ เราจะมาเจอที่ เช็คอิน นะ เยอะหน่อย เราจะลงไป ดูทางล่างกันต่อ แต่เราคงจะไม่ นั่นเช็คอินเท่าไหร่ตรงนู้น ออกไปนู่นเลย เป็นจอยตายใส่เอาเป็น
大石好多人喎。
係啊。好似落呢個最斜路啊，先最靚啊嘛，係咪？呢個斜路呢度去。Please stay on trail ครับ แล้วก็ลงมา ทางนู้น โอ้โห สวยงามเนี่ย 呢個最斜路喺呢度。哦，คนเพียบเลยโห咁多人嚇，旅行團啊今日。
頭先咪嗰間喺山嗰度。
係咩？ โอเค ไป ลงไปกันเลยนะครับ เยอะมาก นี่ก็เริ่มลงไปนะครับ เดินไป ไป ก็ดูอย่างนี้เหมือนอาจจะไม่นะครับ แต่ก็ระวังลื่นนะครับ มันเป็นดิน หิน นั่นนะช่วงนี้ก็ยังแน่นอยู่แต่ช่วงหน้าหนาว มันจะเป็นขุย เนี่ยมันจะลื่นกว่านี้ ครับ ทางนี้จะลงมา สวยงาม เนี่ยมันมีคน ตั้งอะไร ครับ ใครมาก็มาลองตั้งกันดูได้นะครับ
Definitely.
Yeah.
Get down in the place to be. Forget your cares at the door, most definitely.
หลังจากที่ถ่ายรูปบนหิน เนี่ยนะครับ เราก็กลับ เดินไป กลับบ้าน
有幾個字啊？
ฮะ
呢度落去就係落啦咩？
係啦，嗰邊最尾嘅最高位嗰度落啦，最高嗰位嗰度落啦。 อ่ะ ตอนนี้เราจะเดินไปถึงจุดวิวพอยต์จุดสุดท้ายแล้วก็ลงจากเขานี่ไปเลย Kai Kung Ling นะครับ วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ไปเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วนะครับ กว่าจะถึงก็ แล้วก็มาถึงจุดสุดท้ายนะครับ ก่อนจะลงจากเขานี้ไป บ้านตรงนั้นเหมือนบ้านที่เมืองไทยเลย บ้านจัดสรร ฮะ ชื่อไทยกอกฟิล ต้องลงเขาช่วงสุดท้ายนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ครับ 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 你慢慢啦，唔使急。得唔得？哦，你好似有排落去，冇咯。โอ้ย โอ้ย แล้ว โอเค 得唔得？ ในช่วงสุดท้ายจากเขาแล้วนะครับ โอ้ยนะ โอเค ก็มาถึง เสาไฟฟ้าเนี่ย เดินทางลง ไปถึงข้างล่างแล้วครับ แดนเจอร์ นะครับ นะฮะ โอ้ โอ้ โอ้กรู เฮ้ย เอาวอลเกมนะ โอเคอ่ะโอเค very good โอเค ทางลงครับเราจะกลับบ้านกันแล้ว ครับเพื่อนครับไปนะ เดินออกมามาเจอทางนี้ ก็มาเจอป้ายรถเมล์นะครับ ว่าในรถนะครับ นี่แถวนี้
我哋喺邊度俾佢啊？
ถือป้าย มาแล้ว อันนี้ก็มีรถเมล์
我又喺度。
เคยว่าจูนฟ้านเลย เนี่ยตอนนั้นนะ ไม่ต้องออกไปรอรถเมล์ นะ แล้วลงจากรถ มินิบัสนะครับ สาย603ก็มาที่ โยโฮมอล 1นะครับ เดี่ยงติมยัด ขึ้นทางเดิมสะพานลอย กลับบ้านสรุปวันนี้การเดินทางของเรา ก็ต้องกล่าวคำว่า บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบายครับ